เปรตตาโด สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ คัดมาจากบางส่วนของประวัติท่านพระอาจารย์วัง ฐิติสาโร วัดถ้ำชัยมงคล ภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ท่านพระอาจารย์วังนั้น ท่านเป็นพระธุดงค์กรรมฐาน ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปฏิปทาของท่านนั้นชอบเที่ยวธุดงค์ไปตามป่าเขาที่มีถ้ำมีเงื้อมผาท่านจึงมีโอกาสได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆอยู่บ่อยครั้ง ดังเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับผีเปรตตนหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในวัดร้าง มีความเฮี้ยนจนชาวบ้านต่างขวัญผวา ไม่ว่าโยมหรือพระก็แทบจะไม่มีใครกล้า เข้าไปนอนค้างอ้างแรมที่วัดแห่งนั้น และเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ในหน้าแล้งปีหนึ่ง พระอาจารย์วังได้เที่ยวธุดงค์ภาวนาอยู่ที่วัดดงหม้อทอง มีครูบานูอยู่บ้านนาสิงห์ได้มาภาวนาอยู่ด้วย อยู่มาวันหนึ่ง ครูบานูก็ได้ขอกราบลาไปเยี่ยมบ้านเกิด ท่านก็อนุญาตให้ไป เมื่อครูบานูไปถึงบ้านก็ได้พักที่วัดร้างในหมู่บ้าน ทันทีที่ชาวบ้านรู้ว่าครูบานูมา ต่างก็พากันออกไปถามไถ่ตามธรรมเนียมของคนอีสานก่อนกลับชาวบ้านก็ได้เตือนครูบานูว่า ครูบา ที่วัดนี้มีเปรต มันเคยหลอกพระเณรจนอยู่กันไม่ได้ จึงต้องพากันทิ้งวัดไป ให้กลายเป็นวัดร้าง ถ้าครูบากลัวก็ให้เข้าไปนอนในหมู่บ้าน ฝ่ายครูบานูก็เชื่อมั่นในตนเองว่าไม่กลัว ก็เลยบอกชาวบ้านไปว่า ผีมันอยู่ที่ไหน หน้าตามันเป็นเช่นไร อาตมาไม่เคยกลัว พวกโยมกลับไปเถอะ ชาวบ้านเห็นครูบานูไม่กลัวก็พากันกลับออกไป พอตะวันตกดิน เหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มปรากฏขึ้นมา ให้ครูบานูได้เห็น กลองเพลที่แขวนอยู่ใต้ถุนกุฏิที่ครูบานูใช้จำวัด จู่ๆมันก็ดังขึ้นมา เสียงมันดังสนั่น ใครกันไปตีกลองเล่น สิ้นจากเสียงกลองเพลก็มีเสียงเหมือนคนหว่านหินขึ้นไปบนหลังคาสังกะสี เสียงดังสู้ซ่าลงมาไม่หยุดฝ่ายครูบานูก็ข่มจิตข่มใจเอาไว้อยู่ในห้องตามลำพัง ฉับพลัน บานประตูทางเข้าก็ถูกผลักเสียงดังเอียด แล้วบานประตูก็ถูกแง้มเปิดเข้ามาช้าๆ ครูบานูจึงลุกขึ้นตั้งใจจะไปปิดประตูเอาไว้ แต่เมื่อเดินไปถึงประตูก็เห็นว่าบานประตูยังคงปิดไว้สนิท ก็กลับเข้ามานั่งไม่นานบานประตูจะถูกผลักเข้ามาอีก คราวนี้ครูบานูสติขาดเสียแล้ว ท่านกระโจนออกทางหน้าต่าง ตะโกนร้องเสียงดังลั่น ผี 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 เสียงนั้นดังเข้าไปถึงในหมู่บ้านครูบานูวิ่งเข้าไปในชุมชน ร้องให้ผู้คนช่วยเหลือจึงกลายเป็นว่าคืนนั้นครูบานูต้องอาศัยจำวัดที่บ้านญาติโยมในหมู่บ้าน วันรุ่งขึ้นหลังจากฉันอาหารเช้าเสร็จครูบานูก็ลาญาติโยมกลับมาหาพระอาจารย์วังที่ดงหม้อทอง เมื่อมาถึงดงหม้อทองก็เล่าเรื่องเปรตตาโดให้พระอาจารย์ฟังและขอร้องให้ท่านไปช่วยชาวบ้านด้วยเมื่อพระอาจารย์วังท่านได้ฟังคำบอกเล่าจากครูบานูแล้ว ท่านก็เก็บบริขารชวนครูบานูกลับไปที่บ้านนาสิงห์อีกครั้งกว่าจะไปถึงเวลาก็ใกล้ค่ำครูบานูจึงจัดเก็บบริขารจัดปูที่นอนให้ท่านในที่ที่ท่านต้องการ ชาวบ้านเมื่อทราบข่าวว่าครูบานูพาพระอาจารย์วังกลับมาต่างก็ชวนกันออกมาอุปถากรับใช้ตามธรรมเนียมคนอีสานที่เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเข้ามาพักในหมู่บ้านตน เมื่อได้สนทนากันสมควรแก่เวลาแล้วชาวบ้านก็ขอลากลับแต่ก่อนจะกลับออกไปก็ได้หันมาบอกกับพระอาจารย์ว่า ไม่กลัวผีเหรอพระอาจารย์ผีที่นี่มันเฮี้ยนมากเที่ยวหลอกหลอนจนชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางทีช่วงค่ำๆพวกชาวบ้านเข้าครัวตำน้ำพริกทำกับข้าวมันก็ไปเดินเคาะรั้วบ้านทำเป็นเสียงล้อเลียนบ้างอย่างนั้นก็มี เมื่อพระอาจารย์วังได้ฟังท่านก็หัวเราะออกมาและบอกกับชาวบ้านไปว่า ให้มันมาเถิดสักร้อยผีร้อยตัว ฝ่ายชาวบ้านได้ยินท่านพูดอย่างนั้นต่างก็พากันหัวเราะพร้อมพูดเชิงเย้ยแบบไม่เชื่อ พระอาจารย์อย่าวิ่งหนีเข้าบ้านเหมือนพระอาจารย์นูนะ เมื่อชาวบ้านกลับกันหมดแล้วท่านก็ลงเดินจงกรมในทางที่ชาวบ้านจัดเตรียมไว้ให้ เมื่อสิ้นแสงตะวันความมืดก็เข้าปกคลุมท่านก็จุดเทียนไขขึ้นที่ปลายทางจงกรม ระหว่างที่เดินไปก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังอยู่ตลอดเวลาไปจนสุดทางจงกรมเมื่อหันกลับมาก็เห็นเงาคนอยู่ไหวๆแอบไปซ่อนอยู่ด้านหลังเมื่อพระอาจารย์ออกเดินมันก็เดินตามเป็นอยู่อย่างนั้นท่านไม่สนใจกับมันเมื่อเลิกจงกรมแล้วเข้าที่ภาวนาเสียงกลองเพลที่แขวนอยู่ใต้ถุนก็เริ่มดังขึ้นก่อนจะตามมาด้วยเสียงหวานก้อนหินขึ้นหลังคาสังกะสีเสียงดังสู้ซ่าสลับกันไปสลับกันมากับเสียงกลองเป็นอยู่อย่างนั้นรบกวนท่านแทบทั้งคืนจนกระทั่งไก่ขันตอนเช้ามันจึงเลิกไป วันที่สองเหตุการณ์ก็ยังเป็นอยู่เช่นเดิมท่านเดินจงกรมมันก็เดินตามจนท่านรู้สึกรำคาญจึงบอกมันออกไปว่า หยุดได้แล้วพอได้แล้ว มันก็ไม่หยุดพระอาจารย์จึงแก้เอาสายประคตที่เอวออกมาพร้อมตวาดขู่ไปว่า กูจะจัดการกับมึงวันนี้นี่แหละ เปรตตาโดถึงกับตกใจหนีขึ้นไปบนต้นฝรั่งพระอาจารย์วังจึงเอาสายประคตไปผูกไว้รอบๆต้นฝรั่งทำให้เปรตตาโดลงมาหลอกหลอนรบกวนผู้คนไม่ได้เป็นอยู่อย่างนั้นสองวันตอนกลางวันท่านไปสังเกตดูเห็นกิ่งฝรั่งยวบไปยวบมาเหมือนมีคนอยู่บนนั้นเช้าวันที่สามท่านจึงแก้สายประคตออกเมื่อเปรตตาโดถูกปลดปล่อยหลุดออกมาเท่านั้นมันก็อาละวาดหนักยิ่งกว่าเก่าทำเอาชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอนพระอาจารย์ท่านจึงเรียกให้ชาวบ้านมาประชุมเพื่อปรึกษาหารือและสอบถามถึงที่มาที่ไปชาวบ้านจึงเล่าให้ท่านฟังว่าเดิมนายโดเป็นคนไม่มีหลักแหล่งเป็นขี้ยาติดยาฝิ่นเข้ามาพักอาศัยหลับนอนอยู่ในวัดเมื่อไม่มีเงินซื้อยาฝิ่นก็ขโมยเอาของในวัดเอาเสื่อบ้างเอาหมอนบ้างตลอดกระทั่งผ้าห่อคัมภีร์ก็นำไปขายเพื่อซื้อยาฝิ่น ต่อมาก็ลงแดงตายอยู่ภายในวัดหลังจากทราบสาเหตุพระอาจารย์วังก็ถามชาวบ้านไปว่า พวกโยมยังอยากให้เปรตนายโดได้ไปผุดไปเกิดอยู่หรือไม่ชาวบ้านต่างตอบกลับมาเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการไม่ว่าพระอาจารย์จะให้ทำอย่างไรชาวบ้านก็ยินดีขอแค่ให้ผีเปรตตาโดไปผุดไปเกิดเสียทีท่านจึงแนะนำให้ชาวบ้านไปหาสิ่งของเท่ากับจำนวนที่นายโดเคยขโมยไปแล้วไปนิมนต์พระในละแวกนั้นมาให้ครบองค์สงฆ์ชาวบ้านก็พร้อมเพรียงกันจัดหาสิ่งของมารวมกันที่หอแจกหรือศาลาการเปรียญเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมท่านพระอาจารย์วังเป็นผู้นำสวดชัยมงคลคาถาจากนั้นก็พากล่าวนำถวายสิ่งของคืนให้แก่สงฆ์โดยพระอาจารย์วังกล่าวนำว่าของทุกอย่างที่นายโดเอาไปบัดนี้ได้นำกลับมาชดใช้ให้แล้วไม่ให้มีโทษส่วนที่เอาไปแล้วก็ยกให้นายโดถ้านายโดได้รับรู้จงมารับเอาส่วนบุญที่ได้กระทำให้แล้วในวันนี้และขอให้อนุโมทนาด้วยเถิด พระอาจารย์วังกล่าวจบก็บังเกิดเสียงดังโครมใหญ่ก่อนจะปรากฏเงาดำผุดยืนขึ้นสูงตระหง่านท่วมหลังคาศาลาเวลาในขณะนั้นยังไม่ทันจะมืดสนิทนักความอลหม่านก็เกิดขึ้นในทันทีชาวบ้านหญิงชายแตกฮือเข้าไปหาพระไม่รู้ใครเป็นใครจนพระอาจารย์วังร้องบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอาตมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องกลัว ชาวบ้านจึงมีสติกลับมา เปรตตาโดปรากฏให้เห็นอยู่ชั่วขณะก่อนจะอันตรธานหายไป พระอาจารย์วังพักอยู่ที่นั่นต่ออีกสามวัน เมื่อทุกอย่างกลับสู่ปกติ ท่านจึงลาชาวบ้านกลับมาบำเพ็ญภาวนาที่ดงหม้อทองตามเดิม ครับก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่เกี่ยวกับพูดผี ซึ่งมีความแปลกอยู่ไม่น้อย ทั้งประจักษ์พยานผู้ร่วมเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็มีอยู่มากมาย สิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนในเรื่องบาปบุญคุณโทษ จากกรณีของเปรตตาโด ก็คือบาปกรรมจากการลักขโมยของสงฆ์ สมบัติสงฆ์นั้นคนโบราณท่านให้ความสำคัญกันมาก แม้แต่เศษดินทรายที่เหยียบติดรองเท้ามาโดยไม่ตั้งใจ ท่านก็ให้นำกลับไปคืน ดังจะมีเรื่องของประเพณีการก่อเจดีย์ทราย ขนทรายเข้าวัด ความหมายสำคัญนั้นก็เพื่อเป็นการชดใช้หนี้ให้แก่สงฆ์นั่นเอง